C'est le bois.
Prenez les euros. Trouve un euro, voilà.
Moi, je mets dans la caisse pour les jeunes.
บรรยากาศของบนภูเขานะคะทุกคน โซเละโซเละโซเละ
De toute façon, les jeunes dans.
นี่ก็จะเป็นร้านอาหารแล้วก็ที่นอนนะสำหรับคนเดินภูเขานะคะ พอถึงเวลาเราก็จะมาพักนอนเนาะก็จะมีอาหารให้
T'as la même chose de l'autre côté, sauf que ça sera mieux fait.
อันนี้ก็จะเป็นแผนที่สำหรับเดินนะกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมง C'est les plans pour marcher. Combien comme vous voulez. Magnifique chemin, magnifique montagne. สวยงามมาก ๆ นะคะ Si on marche plus loin เหนื่อยโอ้ย ข้างหน้า ตึกข้างหน้านี้ก็สำหรับเด็กๆนักเรียนนะคะ มาเล่นสกี C'est pour les étudiants pour camp de ski. สวยงามมาก Magnifique. C'est le croix มีแดดนะส่อง c'est dommage.
แสงแดด แสงแดดก็จะส่องนะคะทุกคน
Mais il faut venir le matin.
ดูความงามนะคะทุกคน ทะเลสาบอยู่ข้างล่าง ทะเลสาบอยู่ข้างล่าง เราก็ ตอนนี้ก็6 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน รีบเดินมาก็ต้องรีบเดินกลับนะ ทะเลสาบ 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 ถ้าภาพจริงๆจะสวยกว่านี้อันนี้มันมีแดดส่องค่ะทุกคน มีแดดส่อง เราจะต้องรีบเดินกลับนะคะทุกคน ไม่มีเสียงเพลง พี่ณีก็เหนื่อยพากนะคะทุกคน เฮ้ยความงามของบนภูเขา ช่างงามเหลือเกิน ก็จะเป็น ลูกบลูเบอร์รี่นะคะ บนภูเขานะ ลูกบลูเบอร์รี่ภูเขา เขาก็ยัง ไม่สุกนะคะยังไม่สุกเลย เด็กก็บอก bonsoir bonsoir ก็คือ สวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคน พี่ณีก็ <laughs> Ça c'est l'endroit plus joli. เป็นมุมที่สวยมาก <laughs> ตอนนี้ถึงเวลา ที่ลุงเขาเร่งแล้วเพราะมันมืดแล้วมันจะทุ่มหนึ่งแล้ว ต้องรีบลงจากเขา เพราะว่าเดี๋ยวมันมืดนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน พี่ณีก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ให้กำลังใจ พี่ณีด้วยนะคะทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ